ครับมื้อนี้มาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะเรื่องเกี่ยวกับหัวเทียนมีพี่น้อง เอฟ ซี เมนเขาถามเขามาหลายหลายช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของหัวเทียนบอดนะครับ การที่รถ Family หรือว่ารถในสไตล์กลุ่มครอบครัวนะครับบ่ว่าจะเป็นตระกูลเวฟตระกูลสปาร์คนะครับหรือหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่ามีคำถามถามเข้ามาว่าเพิ่งไปเฮ็ดเครื่องมาเป็นอย่างหัวเทียนคือบอดเพิ่งเปลี่ยนหัวเทียนมาเป็นอย่างหัวเทียนคือบอด ทีนี้ผมจะถามย้อนกลับไปเด้อนะ หัวเทียนที่พวกเจ้าใส่อยู่ทุกมือนี้เบอร์ใด พวกเจ้าใส่เบอร์เจ็ดแม่นบ่หัวเทียนที่มากับรถเดิมๆเป็นหัวเทียนเบอร์หกท่านไปใช้หัวเทียนเบอร์เจ็ดนะครับ หัวเทียนเบอร์เจ็ดมันเหมาะสำหรับรถขับขี่ทางไกลความเร็วสูงนะครับเป็นหัวเทียนเย็น หัวเทียนเย็นก็คือมันจะระบายความร้อนออกจากตัวของมันเองได้เร็วนะครับฮ้อนซ่านะครับ การที่เราใส่หัวเทียนผิดเบอร์นะครับ หัวเทียนมันฮ้อนซ่านะครับ มันบอมันบ่เป็นหยังพี่น้อง มันบ่อ่าทำความสะอาดตัวเอง มันบ่เผาเขม่านะครับเฮ็ดให้เกิดเขม่ามาเกาะที่ปลายหัวเทียนและสุดท้ายความชื้นนะครับ มันก็บอดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับรถขับขี่บ้านๆนะครับ ให้พี่น้องใส่หัวเทียนเบอร์ต่ำๆนะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับ ให้เปลี่ยนยี่ห้อหัวเทียนด้วย เพราะว่ายี่ห้อหัวเทียนบางยี่ห้อตอนนี้ห่วยแตกซะเหลือเกินนะครับ ผมบ่อยากเว้าถึงนะอ่าให้ลองเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์หัวเทียนก่อน แล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อหัวเทียนนำนะเอาเบอร์ต่ำๆนะครับ เบอร์ห้าเบอร์หกนี่แหละครับมาใส่รถแล่นตลาดนะครับรถจ่ายตลาดรถแล่นกับเขานะครับอ่าบ่เป็นรถแล่นทางไกลอย่าไปใส่เบอร์สูงครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาจำไว้เด้อ